เมนูมื้อนี้พี่น้อง ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกครับ ลาบปลาดุก ผักนี่ โอ้ย หลายคัก <laughs> สารพัดผักมาเลย สุดยอดพี่น้อง เมนูแซ่บๆ ครับ มากินนำกันเด้อบาดนี้ พี่น้องป้องปายลาบปลาดุก ของแซ่บ ทำเองนะครับ คิดอยากไหมพี่น้อง คิดอยากลาบปลาดุกเลย จัดการเมนูเลย ผักก็ โอ้ย สะใจเลยแหละ ผักกระโดน ในกล่องมาเล่บ่